ดีกว่าครับ
ห้าสี่สามสอง action
ไปใส่ไปไง
โอ้สิพามาเลี้ยงผู้ตาเฮาเนี่ยตะปูนี่ล่ะอยู่ ให้อยู่หน้าเฮานี่ล่ะเออ
อ๋อ
มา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  นั่งลงนั่งลงลงลง มึงตัวท้าแม่มึงสิ
ตัวหน้ากูโจ้ได้ละกดอ่ะ
มึงเดละตัวน่ะ สันดานแอบบ่ดีเนี่ย
ผู้ใดกดผู้ใดเป็นหมาได้ขนาด
ทำไม ฮะ
ผู้ใดกดผู้ใดเป็นหมา
เอาจะถึงปานนั้นเถอะ
นั่น
เอาไว้เอาไว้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 
แต่อย่าเชื่อกู
อ่าปุ้ย มื้อนี้ลูกเต้ามาหาอ้าวมาขอ ครบไว้วันวันสิ้นปีแล้วตัว จะได้ลงให้ลงหน้าแล้วเด้อบาทเนี่ย ขอฟ้าขอฝนเด้อปู่เด้อ อ้าว ใจลูกเต้าก็มาขอสิ่งที่ดีๆนั่นแหละน้ำปูนั่นละ ปีนี้ขอให้ให้นะให้หน้า เอาเฮาเฮาไหนดีๆฝนฟ้า ให้ตกถูกต้องตามฤดูกาลตัวมึงใส่อันนั้นไว้เท่าเอาเทียนมาใส่ลูกเออ ปู่แล้วเป็นคนมัก กินเหล้ามักเมามักหยังตัว
อืม
มักมวนมักซืน
มันกินเป็นนี่บ่พอ
เออ ฮะ
มันกินเป็นนี่บ่
ว่ายกินเป็นตัวเท่า
อืม
นี่ละเนี่ยเฮาได้พึ่ง บารมีเพิ่นก็ได้ทุกปีเออ
ค่ะ
มันมีเล็บบ่ล่ะ
มีอยู่เขียวไว้เขียวกลับอยู่
อืมโอ้ยมึงเขียวมึงอยู่ไสเด้อเนี่ยมึงว่ากูเงินแห้งแท้ กูโยนให้บักสีดาให้จังหมากเด้อ มึงนั่งให้เฝ้าเด้อ
ใช่ล่ะได้เขียวเข้า
อืม อ้าว ปู่เด้อ อ้าวลูกเต้ามาขอคารวะขอเลี้ยงปู่เลี้ยงย่า เอาใส่ไม่ขีดอ่ะ เอามาไหม
ลืมไหม
ใส่เหล็กขีดเอามาไหม บ่มันไม่ขีดดอกเหล็กขีด ว่าย ปู่
ครับ
โมมีไฟติดอยู่เนี่ย
คุยอยู่
ฮะ เอาจากหลากระถามเราสนแล้วเนาะ
เออ
หัวหาหยังคันกูเล่าดีอ่ะ เออเออนี่เด้
บ่เจ้าคือคือกับพ่อ
เออ เออ
เจ้าคือคือแค่
เอาจำเก่าเนาะล่ะ
อืมจำไม่คือหยัง
เออจำเลยคือ มึงบ่เคยสิจำเจ้าจำปนน่ะ เอ
อ๋อ
อนั่นนั่นนั่น อามาใส่เทียนใส่เทียนลูก เออนั่นเอา ใส่เทียน เออเออมันใหม่กู เอา
อืม
เนี่ย ตั้งมาหันละ เออเอา มันตั้งทิศบ่ได้เนี่ย
มันสิละ
โอ้ยเอาไว้หันก็ได้ไว้หันก็ได้เอา ปูเด้อ ลูกเต้ามาขอคารวะอาจจะเฝ้าเอาปูกินแล้วอันนี้หลานกินได้บ่เนี่ย หลานกินเด้ อืม อืม
อย่ากินหลายแล้วเป็นไงที่เมาแล้วเจ้า
อ่า กูจักอยู่กูรับเสียดปูซื่อๆดอก
อืม
เอาบานนี้กัน ปูกินแล้วหลานสิกินเด้อบานนี้แพงให้หลานเด้อบาน มาหันแพงให้ปูเด้
อืม
อืมนั่นนั่นโอ้ยขอโทษเด้อ อ้าววางหันแพงให้แพงให้ปูเนาะ
อืม
มันให้หลานเด้อบาน
หลาน
เออนั่น
อย่ากินหลายเด้อพ่อใหญ่เจ้าเมาเด้
อืม อ่า อ้าว นี่ล่ะคือเฮามองเฮาพึ่งพาอาศัยเพิ่นน่ะแพงให้ปูกันไหม
อืม
อ้าวนี่ปูเด้อบัดนี้เด้อ อ่า นี่แหละพ่อแม่พาเฮ็ดตั้งแต่ปู่สังกสายาสังกสีอาเท้าเอ้ย
ผมเกิดบ่ทันดอกพ่อใหญ่
เพิ่นปฏิบัติมาแม่แล้วมึงเกิดรุ่นกูเนาะ
อืม
กูพ่อใหญ่ฟังมึงก็ฟังเว้าละตัว
อืม
มึงกูว่ามึงก็พาออกซะเว้ยเฮ้ยมันบ่เปิดเผยเออ
บ่
นะ
ปู่บ่คิดว่าเห็นเด้อ
เออนี่แหละไก่ตัวนึงปูกินเลย
คนคน
โอ้คนติ
ครับ
เออนั่นล่ะหลานนั่นล่ะคนนั่นล่ะมันเกิดมา
ครับ
หมาคาบมาดอก
เอา
ก็สิเป็นคนจังเสีย เอามาเลี้ยงไว้เลยไงอีหลีวันนี้แม่ อืมเอา
คนครับ
ปูกินแล้วหลานกินแล้วบาดหลานกินแล้วบาดปูอืมหลานเนี่ย
อืม บ่ถือบ่ถือของบ่กินเงียนปู่
อืม อืม สามสามสามบวกสามสามบวกเลยเนี่ยเลยเป็นว่า
เห็นอยู่
เฮ้ย มึงคือตาหลายด้วยแต่เช้า หืม
มันมาดอกเจ้า
อ่ะ เฮ้ยคนจังคนจังคอยไงเนี่ยบ่บ่บ่ไงดิบ่บ่งอมาไงไปเลยดิ
อืม
มานี่มานี่พ่อใหญ่สิสิกินเนี่ยบาดเลย
เออขี้เจ้า
เออหลังมาปูกินแล้วบาดนี่กินเนี่ยบาดเลยกินเนี่ยบาดเลย
สิเป็นหมู่เพิ่นบ่เจ้า
เออเป็นหมู่เพิ่นตัวเช้าเออจริงๆแล้วสู้ๆปีกันกินนั่นนี่แหละ
คุณคงชันแท้
เฮ้ย
เมาแต่นั่นน่ะ
หมุยไฟว่ากูที่สั่นกูกูบ่เที่ยงซื่อๆ
อืม
ป่วยอาทิตย์ผมถือสาเนี่ย
ครับ
เรื่องชีวิตของคนเนี่ยมัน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 หลายขั้นตอนตัว
ขั้นตอนแบบใด
หาลางคนมาเกิดมามันก็บ่แขนขาบ่เกือง
อืม
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
หน้าตาเนี่ยมันก็บ่ได้เกี่ยวกับจิตใจเด้กูว่า
ป๊าดพ่อใหญ่เจ้าคือเว้าดีแท้
เออ หาลางคนเนี่ยหน้าตาผู้ให้เนี่ยใจมันยังผู้ให้ตืมเลย
แม่น
อืม มึงผู้ให้คือเขาบ่ได้ดาว
พอแล้วนี่คนหล่ออืม
เออนั่น หาลางคนก็ใจดีใจดีเนี่ยลูกหลานมันเกิดมาเนี่ยยาบุงยาบ้ามึงอย่าไปใกล้เลยมึงอย่าไปใกล้เลย
อืม บ่ บ่เอาบ่เล่นบ่สูบยาบ่กินเหล้า
ฮะ บ่สูบยาดิเอามึงเอาจากบวกก็ได้ไหม
บ่ บ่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 
เอาบ่เอาที่เท้า
อีแม่สิด่าข้อย
แม่นบ่เอาสั้นพ่อใหญ่กินได้เลยเด้อ
แม่น อืม
อืมอืมอืม อ่า ปูรังเบิ่งไง ปูรังเบิ่งไง ปูน่ะปูรังเบิ่งปู
อย่าไปว่าเราสิบาป
กูบ่ได้มาละหลานกูบ่ได้มา ปู ได้ยินบ่ได้เนี่ย หันหลังใส่สแตกหยังก็บอกกันดีๆมันเป็นหยังเนี่ย
อืม
มันนี่มาหลานกินเนี่ยมันว่าหันปูปูปูกินมาว่า
โอ้โอ้ยน้ำลายเต็มหน้าข้อยเลยเจ้า
อืมมึงก็ก็งวกนี่เตี้ยคันกูเว้าไปมึงก็รับบ่ได้ ฉันหัวหันหันหันหน้ามาหาพ่อแม่มึงว่านั่น โอ้ย
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอามันคือบ่ถึกนะ เนี่ย ชีวิตของคนเฮาเนี่ยอย่าจะไปว่าหลายแล้วหลายเนี่ย
เมาอีกแล้วเจ้า
คันหัวใจว่าเจ้าของร่างกายบ่แข็งแรงแล้วมัน เขามันมียาดี
ได้อย่างปู
ๆยายังก็น้อยแล้วกูจื้อได้อยู่ว่างข้าวๆเนี่ย
เดียซี่
ยา
ดี
ดี เอล ซี เนี่ย
มันเป็นลักษณะใด
เดี๋ยวเดี๋ยวเว้ยมันก็เป็นกล่องเป็นแคปซูล มึง
ลักษณะใคร
มึงจะแคปซูลมา
บ่ไม่เคยกินแต่เชื่อ
อืม คนเราแหละมันมันบ่ฮักกันบ่บ่เพียงกันเลยกูว่า
ให้อีกแล้ว
เอ้คือเห็นความเขาความหลังกูด่า
โอ้ย กินเหล้ายังไงเจ้าให้ยังนั่นเป็นไงเจ้า
กู บ่ได้น้อยใจกู ปู
อย่าไปว่าเราเจ้าอย่าว่าเราหลาย
ปู เปียงจังให้อึดให้อยากแห้งแฉะ ปีไหนก็ได้
โอ้ อย่าให้
กูบ่ได้ให้กูน้อยใจกูเลยเลย
ผู้เฒ่าให้มันเป็นขี้เดียดเด้
เฮ้
ผู้เฒ่าให้มันเป็นขี้เดียด
หลานปูกินหลานหลานกินได้บ้าง
โอ้ย
หลานหลานกินได้บ้าง
มันจำได้บอกว่าผู้ใดกินนะ
อ่ะนี่มันว่าหลานกินได้บ้างไหม
ครับ
เออนั่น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 เนี่ย บักบักใส่ติงลิงเนี่ย
ห่วย
บักน้ำบ่ติงบักลิงบ่เข่งเลย
พอก่อนไปใหญ่มันขี้เมามันขี้เมา
เฮ้ย
ไม่ใหญ่ยายว่าขี้เมาด่าข่อย
มึงอย่ามาห้ามกู คนอย่างกูเลย คันเมาแล้วเนี่ย บ่มีสวงไง
มันก็แม่นอยู
แม่น่บ่ปู
มันก็แม่นอยู่
หมอ มึงเสียกูละเสียเว้ย
มาข่อยเป็นหลานเจ้า
หลานแม่มึงที
เอา
กูขอมึงเป็นเสียวมึงสิปฏิเสธกูสิ
บ่บ่บ่
ฮะ ฮะ
ข่อยย่านข่อยบาป
มึงดูถูกกูดิ
บ่แม่นดูถูก
ดูถูกกูขอเป็นเสียว มึงคือบ่เป็นบักบักบักสันดานหมา ฮะ
ข่อยเป็นหลานเจ้า
ไม่
แม่ข่อยเป็นลูกเจ้า
หลานเกิดบ่หลานกูบ่เสียวคือกูมีความพอใจว่า กูจะเป็นเสี่ยวกับมึงนะมึงคือบ่เป็นเสี่ยวกับกู ฮะ
บ่บ่บ่
ฮะ กูเตะเขาแขวมึงนะ มึงที่เป็นเสี่ยวกับกูคือบ่เป็น
แป๊บหนึ่ง
ฮะ
บูใหญ่ลูกหลานบาปเด้อขอจักมือหนึ่งเชี่ยวกับเชี่ยวหมอ
เออเป็นสิแน่ หมอมูเสี่ยว
เออหมอเชี่ยว
กูเตะเงาแขวนั่งมาลงหาพ่อมึงเตะ
ใช้ว่าเป็นเชี่ยวกัน
เสี่ยวฮะ
ใช้ว่าเป็นเชี่ยวกัน
แม่นวะ
แม่น
เสี่ยวเสี่ยวเสี่ยวกันนะฮะเดี๋ยวกินแล้วบอกกันนะปูละ
เออ เอาเลยหมอเอาเลย
หลานกินแล้ว
เอาเลยหมอมึงยองเลย
อืม
พอพอพอไปกลับบ้านไปไปไป
กลับอย่างเฮ้ย กลับว่ากลับบ่เกี่ยวกูนอนน้ำปูเลยอ่ะ
โอ้
บ่ได้เนี่ยไม่ยังกู ไอ้ปวดขี้ไว้มามา
เนี่ย ไปฉี่อยู่บ้านเฮา
ขี้นี่ก็ได้ได้ด่ากูอยู่นี่แม่ แม่มึงไงไปเอาทุกอย่างมากูดิขี่ใช่
เจ้าคือว่ากินอันนี้นี่นี่นี่หมองมีประโยชน์เนี่ยเนี่ย
นะ แม่
เนี่ย หมองมีประโยชน์กว่าอะไรใส่ใส่อิงติ้งของเจ้าน่ะ
โอ้อันอันอันยาอันน้ำมันอันเพิ่มกำลังบ่
เมียน
เขาเอ้ยยังก่อนเนี่ย
เนี่ยหอมดี
ห้อมดี
เออ
ห้อมดีมันเป็นอ่าสิ่งบำรุงร่างกายมันวะ
เออ
เขาวางกันท่านละ
เจ้ากินเบิ้งเจ้ากินปึ๊บเจ้ากินข้าวเมาเลย
อืมกูปวดตดแม่นซะ บ่ได้เสียค่ารถตดซื่อๆบ่เหม็นหรอก
มันเหม็นเด้ ปูนี่เหม็นน่ะ
เฮ้ยพูดหันหน้านี้ให้ยังพูดน่ะ
เราเหม็นตัวเจ้าไปไง
บ่เคยได้ยินตดสิ
เปิดเบิ้ง
เปิดให้กูดูเสียว อืมแต่ว่า
หลานหลาน
เช้าเมาแล้วมึงจะเป็นเสียวกูกูเตะเงาแขวมึงเลย
เปิดบ่
เปิด แขวแม่มึงจะเสียงมันไม่แขว โอ้ยกูเงินแท่งแกเออ เออนั่นนั่นนั่น
กินเบิ้ง ก็เจ้าเข้าเมารถอ่ะ
ลองเชียบมึงนะ เขาเรียกก็
หอมดี
หอมดี
อืม
บำรุงบำรุงกำลัง
ถูกต้องกินแล้วสดชื่น
อ่า ยังก็
สดชื่น
สดชื่นแม่มึงมึงสดชื่นเนี่ยกูงงพวกกูละ
กินเบิ้ง
บัว
เอา
จะซาลูกสลานเลยปูละ
บ่ลืมอีกแล้ว
อืมเมื่อนี้นะมันทงให้ทงหน้าไว้มา
เป็นไหนรสชาติ
โอ้ แซ่บเอ้ยแซ่บห้อมดี
แซ่บกินหมด
ห้อมดี
อืมกินหมด
อืม มึงลองกินนะ นี่แหละก็กูถือมาจากเลี้ยงปูน่ะ
เป็นหยัง
มายามกูได้เมายามนั่น เมาไปมาแล้วนอนไม่หรอกว่า
มือมันน้อยกันไหนกลับบ้าน
เฮ้ยอยู่นี่ก็นอนในเด็กภาษาบ้านซื่อๆเฮ้ย ปูปู
เชื่อละไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
อะไรกัน
ไม่ใหญ่
ครับ